นี้มันถูกบีบ ดีกับว่าไม่ดีถูกกับว่าไม่ถูก มันถูกใจเขาเขาไม่ได้เอาธรรมวินัยเป็นตัวถูก มันดีดีที่ความคิดของเขาไม่ได้ดีตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าสร้างพญานาคใหญ่เอาไปกราบไหว้เป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐนั่นดีตามความคิดของเขาที่เป็นเปรตเป็นผีเป็นนรกมหาเวจี เห็นไหมล่ะ นี่ข้าพเจ้าจ้าง อะไรล่ะนางกวักขึ้นลักยมขึ้นกุมารทองขึ้นไว้กราบไว้ไหว้ เลิศประเสริฐจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีดีตามความคิดตัวเอง นั่นดีตามจิตที่มันเป็นอัปรีคิดว่าตัวเองเป็นคนดีคิดว่าตัวเองเป็นพระดีงั้นเหรอ ทั้งที่เป็นผู้ที่ทำลายศาสนายังไม่รู้อยู่นั่นจานเบียร์เขาชนนี่เราจะไม่ช่วยเขาเหรอเราจะไม่เอาใจช่วยเขาเหรอ นั่นแต่ว่าพระมันพูดไม่ได้เรื่องของเรื่องมัน เขาสู้ทุกศาสนาเลยเขานั่น ยากมากนี่ ต้องเป็นผู้ที่สร้างบารมีมามาก เราไม่อยากให้จานเบียร์บวช เราอยากให้จานเบียร์สู้อย่างนี้ มรรคผลปณิพพานถ้าต้องการไม่ได้อยู่ที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง ความเคารพพระพุทธเจ้าเกิดปั๊บ กิเลสก็ถูกเผาไปเรื่อยๆเผาไปเรื่อยๆเน้นหนักสู้ดูอย่างนั้น นั่นความเป็นจริงมันเกิดเป็นเกิดงั้น ก็เหมือนหลวงปู่หลวงตารูปนี้นั่นเคารพพระพุทธเจ้านั่นแหละ ไม่คิดที่จะกราบพระรูปใดในโลกมนุษย์ ความรู้สึกตั้งแต่ก้าวแรกบรรพชา เพราะถือว่าพระไม่บริสุทธิ์ ถ้าจะกราบก็กราบหลวงตาบัวเพียงรูปเดียวเท่านั้น เราคิดของเราอย่างนี้ นอกนั้นเราไม่เห็นว่าใครจะบริสุทธิ์ ยกหลวงปู่ล่านะเพราะเราไปกราบหลวงปู่ล่านี้เราแน่ใจตายใจเราพูดถึงการเทศกันนี้ไง นั่นเราเป็นอย่างนั้น เราจักไปแสดงอาบัติกับพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ที่เมืองพระนิพพาน ขนาดไหนระดับไหนหลวงปู่นั่น สมัยนั้น ถ้าจะบอกว่าการที่ทางโลกก็ยังไม่เจริญรุ่งเรืองเท่าไหร่ ปี41นี้ปี41นี้ ไม่เห็นว่าที่ใครจะยุ่งเหยิงกับโทรศัพท์โทรศัพท์เท่าไหร่ ใช่ไหมล่ะ พวกพระพวกอะไรเรานี่ก็ยังไงเราก็ไม่ทราบนะพอเรานี่เราก็เข้าปุ๊บปั๊บเราก็เข้าป่าเลยเราก็ไม่ได้สนใจกับสิ่งนั้น แต่ทางโลกก็ยังไม่ได้มีบอกว่าโทรศัพท์โทรศัพท์เกิดอะไรมากมายนะที่พูดให้ฟังนี่ เพราะที่บ้านก็ไม่เห็นว่ามีโทรศัพท์โทรศัพท์กันกี่อันนี้ นั่นส่วนมากก็เริ่มไปโทรที่จุดเดียวที่มีตลาดร้านค้าที่เราก็มาโทรแล้วก็มาโทรที่อำเภอแค่นั้นแหละโทรหาพี่อยู่ที่กรุงเทพก็แค่นั้นเราก็มันไม่ได้มีอะไรที่ว่าเกิดนี่ อย่างนั้นการประพฤติปฏิบัติจริงตรงต่อมรรคผลได้อย่างรวดเร็วเราก็ถูกสอนมาอย่างนี้เพราะเราไปกราบหลวงปู่ลากเขมพระโตพระพุทธเจ้าตลอดตลอดตลอดนี่ให้พ่อประเสริฐเจนร่วมจิตกับแม่เทอมเจนร่วมจิตพาไปนั่นแหละอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่ทางโลกที่นำพาเราเข้าสู่ทางธรรมไม่เคยลืม เห็นไหมเราเห็นพระเลอะเทอะเราจึงขยักขยงที่สุด เราจึงไม่คิดที่จะแสดงอาบัติกับพระในโลกมนุษย์เราถือว่าไม่บริสุทธิ์เป็นผู้ทำลายศาสนาเป็นผู้ทำลายพ่อเราคือพระพุทธเจ้า นิสัยหลวงปู่นะอย่าลืมนะเป็นนิสัยที่จริงจังอาถรรพ์ กล้าชนในสิ่งที่ถูกที่ต้อง ไม่กลัวทำไม ไอ้พวกพระเลๆซ้ำๆจับเงินจับทองไม่เห็นว่ามันกลัว กินข้าวทุกเวลาไม่เห็นว่ามันกลัวเล่นบั้งไฟก็ไม่เห็นว่ามันกลัว เทศเลเทศเสียงก็ไม่เห็นว่ามันกลัว ออกเฟซออกลิงออกไลน์จีบสาวก็ไม่เห็นว่ามันกลัว ไอ้พวกเรานี่ทำดีจะกลัวอะไรอ่ะ ถ้าเรากลัวก็แสดงว่าเรากลัวพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยในเพศของผ้าเหลืองที่เป็นมหาโจรปล้นศาสนา ก็สาธุอาจารย์เบียร์ตลอดนะเรานี่นะกล้าชนจริงๆเห็นตอนนั้นใครล่ะที่มานี่นะเราไม่ได้ไปอันนี้หมดนะดีก็ส่วนดี นั่นเลวก็ส่วนเลวเราก็ยกไว้ก็เหมือนกับแพรรี่อย่างนี้นะส่วนดีเธอก็เยอะเธอก็ปกป้องพุทธศาสนามาตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมาก็สาธุ วันนี้ขอให้พูดหมดเปลือกจ้ะ เพราะว่าตั้งแพรรี่ กับเจ้าเบียร์นี่เขาเข้ากันได้ไงเขาสู้ด้วยกันอยู่แล้วก็สาธุด้วยถึงเขาจะเป็นยังไงต่างเพศไม่ได้เกี่ยว วิบากกรรมที่เขาได้รับตนนั้น มันส่งผลให้เขาได้รับแบบนี้ เขาก็ทำนี่ เขาก็ทำดีอยู่นี่เขาไม่ได้ทำชั่วนี่แต่เรื่องของ วิบากกรรมก็คือวิบากกรรมเท่านั้น เสือสารหลวงปู่นี่เนี่ย หลวงปู่เกลียดสิ่งเดียวก็คือความชั่วเท่านั้น หลวงปู่ไม่ได้เกลียดว่าคนนี้ ไอ้เป็นหญิงคนนี้เป็นชายคนนี้เป็นทอมคนนี้เป็นนี่เราไม่ได้เกลียดอย่างนั้นเราเกลียดนี่คนชั่วเท่านั้น ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะ อย่างนั้นเวลาที่เจ้าเบียร์เขาขึ้นมานี่เราก็เลยฟังครั้งเดียวลูกเขาเปิดไปในรถ เขาเป็นคนขอหลวงปู่หลวงปู่นี่โยมคนนี้ชื่อเบียร์นะ เขาดีนะหลวงปู่เขาปกป้องศาสนาเอาชีวิตแลกเลยเขาก็เปิด เราก็ฟังเราก็นั่งโอ้ แค่นี้แหละลูกเราก็ว่างั้น พอแล้วละรู้ว่าเขาเป็นคนดีก็แล้วล่ะเขาก็จบเท่านั้น เพราะธรรมะที่เรา ประพฤติปฏิบัติเป็นธรรมะระดับสละตายไง เราสาธุกับลูกอ่ะ นี่นะที่ปกป้องหลักธรรมหลักวินัยร่วมกัน มีอีกไหมล่ะ ทางด้านอุบาสิกาก็มี เราก็เห็นอยู่ใน นั้นอุสาครเรามาเปิดให้ดู วันนี้เขาเก่งนะหลวงปู่เขาก็เก่งนะว่า ก็สาธุลูกนั่นเราก็ไม่ได้ว่าดีใจที่มีผู้ปกป้องพระพุทธศาสนาด้วยหลักพระวินัยของพระร่วมกัน นี่บวชมานี่ก็จะเอาทำแค่ได้เอาแค่ไปนั่นแหละอ้าว ถ้าเธอคิดอย่างนั้นก็แสดงว่าพวกเธอไม่เคารพพระพุทธเจ้า แล้วเธอจะเอาอะไรไปสอนญาติโยมเขาอ่ะไปสอนตัวเองไม่ได้จะเอาอะไรไปสอนญาติโยมเขาอ่ะ แล้วโมก็จะถาม หน้าด้านขนาดนั้นเหรอไม่มีความละอายเฉยเหรอ ก็สอนตัวเองไม่ได้แค่พระวินัยแค่นี้รักษาไม่ได้แล้วจะไปสอนใครล่ะ นี่แหละที่บอกว่าเป็นพระเป็นสมณะเป็นที่อะไรล่ะเป็นที่โกนหัวนุ่งพระเหลืองเหรอ ไม่ได้เป็นที่ธรรมที่วินัยเหรอ นั่นหลวงปู่ก็จะถามพวกเรานี่ อย่าไปบอกไว้ว่าญาติโยมไม่สมควรที่จะมาสอนพระพวกเธอเป็นพระเป็นสมณะหรือไม่ หลวงปู่ก็จะถามเลยนะหลวงปู่ไม่ได้เข้าข้างโยมนะ หลวงปู่ไม่ได้เข้าข้างพระนะหลวงปู่เข้าข้างพระวินัย เข้าข้างธรรมเข้าข้างวินัย เข้าข้างพระพุทธเจ้าพ่อเราครูเราศาสดาเราผู้มีความจัดความจริงเหนือสามภพ นั่นเป็นอย่างนั้นแต่พวกเราไม่กล้าไม่อาจไม่หาญและจะปกป้องพระพุทธศาสนาได้ยังไง ลูกศิษย์อาจารย์บีก็โทรมาต้องการคุยกับพ่อหลวงปู่นั่นหลวงปู่ก็เลยว่าไม่จำเป็นหรอกลูกเนี่ยฟังนี่แหละมันจะได้ จะได้ไอ้ถึงใจดีเต็มใจดีนั่น นี่ถ้าพูดกันตอนนั้นมันไม่เต็มใจหรอกเราพูดกันเล็กๆน้อยๆเพราะหลวงปู่ไม่ชอบอย่างนั้น ถ้าไม่จำเป็นจริงๆหลวงปู่ก็จะไม่พูดต่อกลับคืนกับโทรศัพท์ ลูกไปเปิดไว้เนาะเอาวางไว้โน่นแหละถ้าจำเป็นจริงเราก็พูดอยู่ไม่มากเอาแค่นั้นพอแล้วลูกนั่นมันไม่ถึงใจนั่นจะพูดยังไงเพราะมันไม่ได้ตรงเลยนั่นน่ะ ลูกเข้าใจหรือยัง นี่เราไปเห็นพระรูปหนึ่งนั่นอ๋อนั่นโยมอยู่กรุงเทพ เขาต้องการรับพรฟังนะโยมนะว่าช่วงนั้นยังไม่มีอะไรสดมั้ง พอเราก็ฟังเราก็นั่งอยู่นั่นแหละเรากำลังจะฉันภัตอยู่พอดีกับพระเถระ รูปนี้แหละท่านก็เอารับพรนะโยมฟังก็โทรศัพท์ปั๊บกดโทรศัพท์ยะถาโน่นก็สาธุอยู่โน่นก็โอ้ยทีนี้มันสมัยใหม่เฉลยแล้วว่าโอ้นี่ไม่เคยได้ยินได้ฟังแบบนี้ก็ได้ยินได้ฟังไม่เคยเห็นก็ได้เห็น เกิดสลดหดหู่ปงธรรมสังเวช เอาจะบอกว่าเอ้าที่ไหนก็เป็นได้ยินได้ฟังธรรมก็เป็นสิ่งที่เลิศที่ประเสริฐใช่แต่มันไม่งาม ลูกเข้าใจหรือยัง มันไม่งามไม่สมควรแก่สมณเพศ หลวงปู่ออกจากป่าใหม่ๆนี่